สวัสดีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่า อาการร้อนวูบวาบในวัยทอง หรืออาการเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวตอนกลางคืน เกิดจากการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งถือเป็นฮอร์โมนเย็น พี่แมวได้ลองไปรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นของหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม แล้วรู้สึกดีค่ะ อาการร้อนวูบวาบลดลง ก็เลยนำมาแบ่งปันกันค่ะ อาหารที่มีฤทธิ์เย็นคืออาหารที่ย่อยง่าย การเผาผลาญเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไป เส้นใยในอาหารเนี่ยจะสูง ให้พลังงานต่ำ ทำให้ร่างกายรู้สึกเย็นสบาย อาหารที่มีฤทธิ์เย็น และก็อาหารที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ยแบ่งได้เป็น หนึ่ง อาหารจำพวกผัก ผักที่มีสีเขียวส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์เย็นค่ะ ส่วนผักที่มีสีแดง สีส้ม ส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์ร้อน ผักที่มีฤทธิ์เย็นได้แก่ ผักกาด ผักบุ้ง ตำลึง ผักหวาน ผักกาดขาว หัวผักกาดขาว ฟักแฟง แตงกวา แตงไทย บ็อคเคอรี่ กวางตุ้ง ใบเตย และผักที่มีรสขม เช่น ใบบัวบก มะระ เป็นต้น ส่วนผักที่มีฤทธิ์ร้อน ได้แก่ผักโขม ผักคะน้า แครอท กะหล่ำปี ผักกระเฉด และผักที่มีกลิ่นฉุน เช่น กะเพรา กระชาย ชะอม โหระพา ผักชี ยี่หร่า กระเทียม พริกไทย ขิงข่า ขมิ้น ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม หอมแดง หอมหัวใหญ่ เครื่องเทศต่างๆ โสมต่างๆ และสาหร่ายต่างๆ ค่ะ สอง กลุ่มผลไม้ ได้แก่ผลไม้ที่มีลักษณะเป็นน้ำ หรือมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำ จะมีฤทธิ์เย็นค่ะ เช่นน้ำมะพร้าวสด ถ้าต้องการฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มีในน้ำมะพร้าวแนะนำให้ดื่มภายใน ห้า นาที หลังจากที่เปิด ลูกมะพร้าวพร้อมดื่มแล้วนะคะ น้ำมะพร้าวที่ใส่ขวดแช่เย็น แล้วก็น้ำมะพร้าวเผาเนี่ยไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ผลไม้อื่นๆได้แก่มังคุด แตงโม แตงไทย เมลอน แก้วมังกร กล้วย ส้ม สับปะรด ชมพู่ แอปเปิ้ล สาลี่ เป็นต้น สำหรับพี่แมวเนี่ยจะชอบนำผลไม้มาปั่นเป็นน้ำผลไม้เย็นๆ ดื่มและสดชื่นดีค่ะ ส่วนผลไม้ฤทธิ์ร้อนได้แก่ทุเรียน ฝรั่ง องุ่น กล้วย เงาะ ลิ้นจี่ ขนุน ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะปราง ลองกอง มะม่วงสุก เสาวรส เป็นต้น นอกจากนี้เรายังสามารถลองรับประทานผักและผลไม้บางชนิด ถ้าทานไปแล้วรู้สึกสบายดี สบายตัว แสดงว่าผักและผลไม้ชนิดนั้นถูกกับเรา แม้ว่าผักและผลไม้ชนิดนั้นจะมีฤทธิ์ร้อน อย่างเช่นพี่แมวชอบทานผักขม แล้วก็ฝรั่ง ซึ่งถือเป็นผลไม้และผักที่มีฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะ แต่พี่แมวทานแล้วรู้สึกดีสบายตัวก็ทานได้ค่ะ ตัวเราสามารถใช้เป็นเครื่องวัดอีกชนิดหนึ่งได้ได้เลยค่ะ สาม กลุ่มเนื้อสัตว์จัดอยู่ในจำพวกอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน ดังนั้นจึงแนะนำให้ไปรับประทานถั่วแล้วก็เห็ดบางชนิดแทนนะคะ ถั่วได้แก่ ถั่วเขียว ถั่วทอง ถั่วลันเตา ถั่วขาว ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เช่นน้ำเต้าหู้ เต้าหู้เป็นต้น เห็ดได้แก่เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู หรือบางครั้งเราก็ยังอาจรับประทานปลาที่มีเนื้อเป็นสีขาวหรือไข่ได้ค่ะ สี่ กลุ่มข้าวแป้ง ขอให้หลีกเลี่ยงข้าวเหนียว ข้าวสีดำ ข้าวสีแดง ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ขนมปัง ขนมกรุบกรอบ เพราะมีฤทธิ์ร้อน แนะนำให้รับประทานข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือสีเหลือง ข้าวขาว อาหารที่เป็นเส้นสีขาวไม่มีน้ำมัน เช่นเส้นเล็ก เส้นหมี่ขาวเป็นต้นนะคะ ห้า กลุ่มเครื่องดื่ม พวกน้ำหวานน้ำอัดลม เครื่องดื่มให้พลังงาน หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นจำพวกฤทธิ์ร้อนนะคะ แนะนำให้รับประทานพวกน้ำเปล่า น้ำใบเตย น้ำใบบัวบก เฉาก๊วย หวานน้อยดีกว่านะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถสังเกตจากรสชาติ อาหารที่มีฤทธิ์เย็นจะมีรสขม เปรี้ยวจืด ส่วนอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนจะมีรสเค็ม แล้วก็รสชาติจัดจ้านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พี่แมวลองรับประทานดูแล้วค่ะ อาการร้อนวูบวาบลดลงไปได้เยอะเลยค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไร ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ